สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้สิพาท่านผู้ชมมา ก้อยหมากลิ้นฟ้าหรือหมากเพกาล่ะจ้ะ หมากลิ้นฟ้านี่เราเอาไป อั่น ไปย่างไฟให้สุกนะจ้ะ แล้วเราก็ไปล้าง ไปล้างเอา อั่น สีดำเปลือกสีดำที่ ที่เราย่างมันไหม้มันดำแล้วเราไปล้างออก ล้างออกได้แบบนี้ล่ะ เราก็มาหั่น หั่นไว้ท่าก้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราทำการหั่นก่อน หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากเพกา ภาษาไทยก็เอิ้นหมากเพกา ย่างไฟหอมหอมเลยจ้ะ ไปย่างแล้วก็ไปล้างเปลือกมันออก อืม อืม หั่นหอมค่ะ หั่นหอม หอมแดง กับต้นหอมผักชี มะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว แป้งนัว นี่แหละเครื่องที่ใส่ เครื่องลาบเราล่ะจ้ะ โอ้ หั่นหอมมาแสบตาเลย อ่า เสร็จแล้ว โอ้ หั่นบักนาวก่อนหมดเลย หั่นมะนาวก่อนนะจ๊ะ อืม ใส่พริกป่น ใส่หลายเผ็ด ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเลยจ้ะ น้ำปลา มะนาว แล้วก็ข้าวคั่ว หอม หอมข้าวคั่ว แล้วก็คนให้เข้ากันข้าวคั่ว ใส่หอม ต้นหอมผักชี อร่อยเลย อ่ะตักเสิร์ฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าลาบหมาก ลาบหมากลิ้นฟ้าหรือก้อยหมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากเพกานั่นแหละจ้า แซ่บสุดยอดเลยกินกับหน่อไม้ต้มเผ็ดเข้ากันดีปานหยัง ไปลองเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ บ่ได้ตั๋วเว้าอีหลี ฝากจักหน่อยแหน่จ้าถ้าท่านผู้ชมมักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel แหน่เด้อจ้า ไปแล้วบ๊ายบายแซ่บก็กินบ่แซ่บก็วีถิ้มเข้าป่าเท่านั้นล่ะจ้า